เมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการเปิดใช้พื้นที่ในท้องสนามหลวงเป็นครั้งแรกหลังจากที่ปิดทำการปรับปรุงโดยประชาชนส่วนใหญ่ต่างก็พอใจกับการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะพื้นที่โดยรอบสนามหลวงโดยมั่นใจว่าจะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ บรรยากาศการเปิดใช้พื้นที่สนามหลวงวันแรกภายหลังจากที่ได้มีการปิดปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นระยะเวลานานกว่าหนึ่งปีตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาก่อนที่กรุงเทพมหานครจะเปิดให้ใช้พื้นที่สนามหลวงอีกครั้งเมื่อวานนี้ซึ่งก็ได้มีประชาชนเข้าใช้พื้นที่โดยรอบตลอดทั้งวันเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามหลังจากนี้ทางสำนักงานเขตพระนครจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยพื้นที่โดยรอบสนามหลวงเพื่อทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยสำนักงานเขตพระนครจะจัดเจ้าหน้าที่ดูแลโดยรอบและมีการจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจเฉพาะจำนวนสองชุดประจำจุดอำนวยการร่วมกับตำรวจสายตรวจสน.ชนะสงครามในการออกตรวจตราพื้นที่รอบสนามหลวงเป็นพิเศษตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ข้อมูลกับประชาชนที่เข้ามาใช้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ทั้งนี้กำหนดเวลาเปิดปิดตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาบริเวณโดยรอบมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรวมทั้งสิ้น สี่สิบ ตัวมีเจ้าหน้าที่ผลัดเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้บุคคลที่จะยึดพื้นที่กินอยู่หลับนอน หรือใช้เป็นพื้นที่ค้าขายไม่สามารถทำได้ ซึ่งพบว่าส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี ขณะที่ประชาชนต่างเห็นว่าเป็นการปรับปรุงในด้านที่ดีขึ้น ทั้งภูมิทัศน์โดยรอบที่มีการปูพื้นหญ้าสีเขียวขจี และการไม่ให้มีรถเข็นขายของ หรือการไม่ห้ามไม่ให้คนเร่ร่อน มาอาศัยหลับนอนในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชน โดยเฉพาะเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ